สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาที่ดินนะครับ ที่ วิวทุ่งนานะครับบรรยากาศดีๆอีกหนึ่งแปลงนะครับใกล้กับกรุงเทพนะครับ รวมถึงนะครับ ที่ดินแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม แล้วก็มีนาสวยๆอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี้ยอย่างนี้ข้างหลัง มีโคกหนองนานะครับห่างจากหมู่บ้านมาประมาณกิโลหนึ่งห่างประมาณกิโลหนึ่งครับแต่วิวแถวนี้คือจะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ บนพื้นที่นะครับแปดไร่นะครับแปดไร่เป๊ะเลยครับ อยู่ที่ศรีมโหสถโคกไทยนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินผืนนี้ราคาประเมินนะครับ ผมบอกราคาประเมินก่อนนะครับสองแสนสองหมื่นบาทต่อหนึ่งไร่ แต่ว่าเราจะขายแค่สองแสนสี่หมื่นบาท แค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆ เพราะว่าเราเราไม่คิดจะไม่คิดจะเอาเปรียบกันนะครับ เพราะว่าราคานี้ผมคิดว่าเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ใครสนใจก็กริ้งกลางมาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับว่าแถวๆนี้เป็นยังไง ผมบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้ม เพราะด้วยราคาประเมินด้วยทำเลที่ตั้งด้วยหลายๆอย่างนะครับ คุณสมควรต้องซื้อแปลงนี้เลยนะครับ โอเคปรีชาสังหาครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย